มาถึงอีกตัวหนึ่งที่ราคาเบาๆ
ใช่ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Hug Me ของ Unilove ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นขาโครงเหล็ก
อันนี้
มันจะมีน้ำหนักเยอะกว่า
ค่ะ
2 รุ่นที่เราแนะนำก่อนหน้านี้นะคะ
ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับลาดเอียงให้น้องทานนมได้เหมือนกับรุ่นโคซี่เมื่อสักครู่นะคะ เวลาปรับนะคะ เราก็จะปรับด้านข้างตรงนี้ค่ะ ก็จะหมุนข้างๆอะค่ะ เขาก็จะมีเป็นขีดบอกว่าตอนนี้ปรับลงไปเท่าไหร่แล้วนะคะ สามารถปรับความสูงได้ 7 ระดับนะคะ แล้วก็จะมีล้อ 4 ล้อ ซึ่งล้อนะคะก็สามารถที่จะเลื่อนนะคะ อยู่ในห้องได้ง่ายๆค่ะ พร้อมตัวล็อกด้วย
พิเศษตัวโดมของเขานะคะ ไม่ต้องดึงเข้าดึงออก เปิดอย่างนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ เปิดด้านข้าง
แล้วก็เป็นมุ้งโครงแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าคุณแม่อยากเอาไปวางติดเตียงกับคุณพ่อคุณแม่ตอนกลางคืนได้ไหมได้ก็คือตรงนี้
ได้ ค่ะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้ออกก่อน
เราต้องดึง
สักครู่นะคะ กระดุมค่ะ
ตัวกระดุมออกนะคะ
เราก็จะรูดอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเลื่อนไปข้างๆ
ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ คุณแม่ก็ดูแลน้องได้เหมือนกัน อันนี้จะมี2สีนะคะ
ใช่ค่ะ
สีชมพูกับสีเทานะคะ
สีเทา อันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ลดเหลือเพียง 5,500 บาทนะคะ ตัวนี้
ก็
ราคาพิเศษเลย
ใครอยากได้ซื้อตอนนี้ก็ออกใบกำกับภาษีช็อปดีมีคืนได้
อ๋อ ใช่ จะเป็นวันที่ 14 ธันวานะคะ เหลือเพียงไม่กี่วันแล้ว ซึ่งเราก็ขายดีมากๆเลย
ค่ะ
ถามมาได้ อันนี้จะเป็นวิธีการพับนะคะ เขาก็จะมีกระเป๋าเก็บให้พับเล็กได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เคลื่อนย้ายสะดวก ตัวนี้ก็จะสามารถใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดนะคะ รับน้ำหนักได้ 9 กิโลเหมือนกันค่ะ ก็โดยประมาณ 8 เดือนถึง 1 ขวบ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าน้องตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ แต่ละท่านก็ไม่เหมือนกัน โอเค
โอเค